เข้าเมืองโบราณเฟิ่งหวงแล้วนะคะฝนก็เทกระหน่ำตกมา เราก็ได้ยินเสียงกลอง ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่เมืองโบราณเฟิ่งหวงนะคะเรากำลังจะเข้าไปชมเมืองโบราณแต่ตอนนี้ก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่ก็คือเป็นหงส์ จริงๆแล้วมันเป็นทองเหลืองเนาะแต่ว่าเขาไม่สามารถขึ้นไปขัดได้มันก็เลยดำๆหน่อย เมืองเฟิ่งหวงนะคะก็เป็นเมืองโบราณที่มีชื่อเสียงนะคะสร้างตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงเป็นเวลานานกว่า300 ปีแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ แต่แน่ๆตอนนี้เราก็เดินเข้าเมืองโบราณเฟิ่งหวงแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงตอนนี้ฝนก็ตกด้วย ปล่อยๆแต่อากาศดีค่ะ21 องศาไม่ร้อนไม่หนาวไปค่ะเราไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็จะไปล่องเรือดูแม่น้ำถูเจียงซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของเมืองโบราณฟ่งหวงนะคะเราไปดูชมบรรยากาศกันว่ามันจะสวยงามแค่ไหนตอนนี้เรามาตอน เย็นเนาะเขายังไม่เปิดไฟแต่ถ้าล่องเรือเดี๋ยวอาจจะเปิดไฟแล้วจะได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่ง เราก็อยู่ที่แม่น้ำสายหลักของเมืองเฟิ่งหวงนะคะแม่น้ำถูเจียงเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนเย็นกันว่า ข้างทางสองแม่น้ำเนาะว่าจะเป็นยังไงสวยไหม
เป็นโฮมสเตย์ไม่ใช่เหรอ
เออแต่เขาจัดดีเนาะ
เขาทำเป็นโฮมสเตย์
แม่ประมาณ ให้
ให้เขาร้องไปฟังไม่เป็น
ถ่ายไหม
สวยเนาะ
อืม
ที่นี่นะคะเขามีชื่อเสียงเรื่องกุ้งฝอยทอด ของเมืองโบราณเฟิ่งหวง เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ก็สดๆเลย
อันละ10 หยวน
เขาบอกว่า แพกุ้งทอดเป็นของที่มีชื่อเสียงของที่นี่มันจะเหมือนบ้านเราไหมบ้านเราจะใส่พริกแกงหน่อยเนาะอันนี้มันก็จะเป็นแป้งสูตรของเขา
30 ปี
อะไรนะ30 ปีเขาขายมา30
30 ปีแล้วค่ะ
ปีแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ารสชาติมันจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่าแล้วมันอร่อยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
50 บาทได้เป็น10
ฮะ อ้าวถือ
ได้มาแล้วค่ะแพกุ้งเดี๋ยวชิมก่อน ทาล่าเถียวด้วยล่าเถียวพริกใช่ไหม
ค่ะราดพริกค่ะ ราดพริกถึงจะอร่อย
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะโอเคเลย
จ้าจ้า
ใครมาฟ่งหวงไม่กินแล้วพลาด
จ้า
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
อ่ะ
กินเลยค่ะ ร้อนค่ะ
<laughs>
เมื่อกี้เราก็กิน แพกุ้งมาแล้วต้องมากินชามะนาวล้างปากหลินชามะนาวเรียกว่าอะไรนะ
เหลี่ยมมงขา
ลีมงชา อันนี้ก็มีร้านนี้ก็มีชื่อเสียง มาชิมกันจะเป็นยังไง รอชามะนาวแก้วละ6 หยวน30 บาท นี่นะคะเราก็ได้ยินเสียงกอง เขาตีกองเรียกลูกค้า เข้าร้าน แล้วตอนนี้ฝนมันตกลูกค้าก็น้อยมาดูดิอ่ะเขาตีเส้นไปแล้วไม่รู้โอด
เราชา
ได้แล้วชามะนาว เฟิงหวง
นี่ขนาดแก้วเล็กนะเนี่ย
ไม่แปลกนะมะนาวบ้านเขาหอมกว่าบ้านเรา
อร่อยไหม หรือค่อยปัด
ถึงแล้วร้านผลไม้ เขาบอกว่าท้อเหลืองมีชื่อเสียงของเมืองฟ่งหวง แล้วเราก็ซื้อกันเขาขายยังไงคะพี่
นุ่มมากเลย
ซื้อท้อเหลืองไปชิมกันดูนะคะว่ารสชาติท้อเหลืองเป็นยังไงเขาบอกว่ามันต้องล้างให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกก่อนถึงจะกินได้ทีแรกนี่จะอ้าปากกัดไปแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวซื้อกลับไปลองชิมกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สะพานสีรุ้ง ฝนก็เทกระหน่ำตกมาได้ดีมากเรามาดูกันว่าข้างในเขาขายอะไรกัน
โอ้ที่10 หยวนถูกนะ
สายรุ้งนะคะเราก็มาเจอหางหมูลูก ของโปรดลูกสาวเราข้าวหอมแต่วันนี้ลูกสาวไม่มาแม่ก็เลยมาชิมเอง
ไม่ไม่ไม่ ไม่ซื้อเลย
ให้มาแล้วนะคะหางหมูลูก
15คืออันนี้
อันนี้ก็คือเหมือนพุทรา ไม้ละ15 หยวน
ใช่อันนี้
15 หยวนก็ 75 บาทเนาะแต่ถ้าอันนี้ก็เป็นองุ่นพุทราสตรอเบอรี่3อย่างอันนี้ขาย25
จ้า
หยวน125 บาท ชิมก่อนรสชาติเป็นไง
หวานฉ่ำมากค่ะ
หวาน
หวานชนิดแบบว่าไม่น่ากินเลย
perfect มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
จะปวด
ได้แล้วเราก็มาถึงขนมลูกชุบจีน เนาะถั่วเป็นก้อนๆเลยห่อพลาสติกไม่กล้ากินอ่ะ
เขาโม่เลยโม่ กลับไปแล้วก็ไปขึ้นทางโน้นนะ
ครับ
เดินทาง
ลองทานดู
ตอบไม่ถูกกินอะไร คือต้องถ่ายรูปไปดู
บอกไม่ถูกด้วยว่าคืออะไร
ใช่ไหม9 อย่างครบแล้ว1 2 3 4 5เหรอ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว กำลังจะไปถ่ายรูปกันที่เมืองโบราณฟ่งหวงเนาะ ก็ ค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้ก็ 399 หยวนนะคะ แต่งหน้าทำผมแล้วก็ค่าช่างถ่ายรูป ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แต่งชุดจีนชนเผ่าของเมืองฟ่งหวงแล้วนะคะ อันนี้มดก็เลือกสีดำอำพรางหุ่นค่ะทำให้ผอม ก็ดูวิวนะคะ ตอนยามค่ำคืนว่าสวยแค่ไหน เขาจะเปิดไฟหมดทุกที่เลยค่ะ บางคนเขาก็นั่งเรือเนาะ นั่งเรือท่องเที่ยว นั่งเรือชมสองข้างทาง แต่ตอนนี้เราใส่ชุดมาเต็มยศแล้ว เดี๋ยวเราก็มาถ่ายรูปกันต่อ กลางคืนสวยมาก กลางวันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่พอเปิดไฟแล้วสวยมากเลย
วิวน้ำ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองโบราณฟูรองเจิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือชมน้ำตก ที่นี่เป็นหมู่บ้านมีมาแล้ว1,000 ปีเนาะ ไปชมกัน ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองโบราณฝูหลงเจิ้นแล้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านพันปี จะตั้งอยู่ในหุบเขาแล้วก็เป็นลอยน้ำก็คือลอยน้ำในที่นี้ก็คือเป็นลอยน้ำกับลอยภูเขา ที่นี่ก็จะเป็นลอยภูเขานะคะ อันนี้อันที่แล้วฟ่งหวงมันเป็นลอยน้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลอยภูเขา <laughs> ก็คือตั้งอยู่ในภูเขาเป็น หมู่บ้านของชาวแม้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ ความสวยงามข้างในเชิญค่ะ
อ๋อฝนตกไม่แสดงปกติกลางวันนี่ก็แสดงแล้วเหรอ
ตอนนี้เราก็อยู่ในใจกลางหมู่บ้านถูเจียงนะคะ แล้วก็หมู่บ้านแมว อันนี้ก็เป็นรูปปั้นของราชวงศ์ฮั่นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใจกลาง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือ ล่องเรือชมหมู่บ้านในน้ำตกค่ะ เชิญเลยค่ะ
เยี่ยมเจ้าเมืองเขาทหารเพื่อสู้กับที่อื่นเพื่อที่
ปอน้ำแรงมาก
上方是石木建房，大家可以抬头。
ถ่ายรูป แล้วค่ะวันนี้นะคะฝนตกน้ำแรงมากเขาไม่ให้เราล่องเรือเราก็เลยต้องมาชมน้ำตกตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหมู่บ้านนี้เป็นเอกลักษณ์ก็คือตากพริก นี่ไมโลมาดูตากพริก ตากพริกตากของบนหลังคา แต่ที่นี่ฝนตกตลอดปีเนาะ ดูหมอกสิ ยังสวย
我们稍微走慢一点，我们等等后面的阿姐啊，到时候他们跟不上我们了。主要来，我们现在看这个王改的那个土王行宫的改。
เป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลกบานาฮิลไปกันหรือยังเวียดนามกลาง
ไปแล้วครับ
เวียดนามกลางความจากในเมือง ภูเขาฝั่งนู้น ตอนแรกจะเล่าเรื่องออกมาเต้นะไอ้พวกตึกพวกเนี้ย ให้ลูกค้าดูลูกค้าเออเขานั่งกินข้าว
พี่หมด
โหดผมบอกเลย เส้นสี่สังเวยโหดมากถ้าไปเส้นนั้นได้ก็ไปในทั่วโลกครับ
ตรงนู้นเพียบเลย
บ้านผมเขาใช้ซื้อกันหมด จังหวะ พี่ซื้อเถอะถ้าพี่ไม่ซื้อผม
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจางเจียเจี้ยแล้ว อันนี้คือหมอก ฝนปล่อยนิดๆสูงเท่าไหร่นะ 1,500 เมตร 1,500 เมตรค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินระเบียงกระจกกันแล้ว ใครอยากเห็นตามไป เราจะไปเดินระเบียงแก้วแล้ว กลัวนิดนึงอะแต่สู้ เข้าถ้ำจะไประเบียงแก้วค่ะ เราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นกระเช้ามานะคะตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขาเทียนเหมือนซานนะคะเราจะไปชมบรรยากาศกันแต่ตอนนี้ฝนตกแต่หมอกลงหนามากแต่มันก็เป็นการเที่ยวอีก feel นึงนะคะ feel แบบ เที่ยวหมอกเที่ยวฝนน่ะไม่เคยเจอ แต่ข้างบนหมอกเยอะมากเลยเนาะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ภูเขาเทียนเหมือนซานค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเดี๋ยวจะไปสะพานแก้วละ เมโลดูแผนที่ ตอนนี้เรามาเที่ยวหน้าฝนเนาะ บรรยากาศหมอกเยอะมาก หมอกแบบอลังการงานสร้างหมอกถ้าใครอยากมาช่วงนี้นะคะหมอกค่ะหมอกอลังการงานสร้างมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ระเบียงแก้วแล้ว ก็วิวนะคะหมอก รู้สึก กลัวไหมกลัวค่ะแต่ก็มาค่ะเดี๋ยวไปชมกัน ภูเขาเทียนเหมือนซาน ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขาก่อน เราอยู่ที่บันไดลอยฟ้านะคะ ภูเขาเทียนเหมือนซานไปค่ะ
เขาถ่ายคอนเทนต์ของเขาเราไม่ต้องรอเขาค่ะ
สวยงาม ลอยฟ้าจริงไหม มาดูดิ เฮ้ย ลอยฟ้าจริงเลย
ไม่จริง
<laughs> เราอยู่ในพายุหมอก
เอาลงไปเลยลงมาตรงนี้
ไปยัง ประตูสวรรค์เหรอคะ
ไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดงขาประจำ ไม้ละ8หยวน 2ไม้16หยวน
อ่า อาชิม เป็นไง
แล้วใส่พริกหม่าล่าด้วยอร่อยมาก ตรงนั้น แล้วโผล่หัวออกมา
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ประตูสวรรค์ภูเขาเทียนเหมือนซานแล้วนะคะ อากาศ มันก็จะเป็นช่องทะลุ <laughs> ช่องทะลุมีหมอกออกมาเลย ต่ออีกอ่ะ
ได้แล้วตัดต่อ ช่องนี้นะครับที่เราเห็นแต่เมื่อกี้เราอยู่ด้านล่าง เวลาเราถ่ายเราก็เลยจะเห็นอะไรไม่ชัดครับ ช่องอันนี้เทียนเหมือนซานก็คือหมายความว่า หินอันเนี้ยถูกลมถูกน้ำแล้วมันพังลงมาพอดี เวลาพระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มุมฝั่งด้านนู้นนะจะเป็นวิวเหมือนกับสายน้ำกับอะไรครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ซื้อการแสดงนางจิ้งจอกขาว เป็นการแสดงที่มีชื่อเสียงของเมืองนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูชมกันว่าสวยงามแค่ไหน แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน นี่ค่ะตัว แล้วก็เวลาเราเข้าแสดงเนี่ยเขาแจกเสื้อกันฝนด้วยนะคะ ที่จริงก็ใส่มาแล้วอะแต่เขาก็แจกอีกเดี๋ยวก็ซ้อนสอง
จะจบแล้วอีกนิดนึงโอ้โหประมาณ ใกล้มาก
จอกมาถึง